สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการพี่โปเก้ทช่วยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดไอ้โปรแกรมนี้หน้าจออาโปนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเราต้องโหลดก่อน นี่ครับโหลดที่ผมใช้ครับ Key Root Buster กับ Super Su นะครับ ถ้าเกิดถามว่าทำไมผมต้องใช้ไอ้อย่างนี้กดแทนการออกครับ เพราะปุ่มปุ่มมันเสียผมต้องโหลดมันใช้ก่อน มันยังไม่เอาไปซ่อมนะครับ มันอื่นต้องมีโฟร์แชร์ครับ นี่ครับ โฟร์แชร์ นะพูดเข้าไปนะครับ โอ้ที่ไหนปลายชาไหนนะครับ เนี่ย ไม่เขียนว่า key root นะครับ เนี่ย มันจะมีให้นะครับ เนี่ยให้เรากดโหลดอันแรกนะครับ เราส่งที่แปด เอ็ม บี เนี่ยนะครับ นะครับ ก็โหลดครับแต่ผมโหลดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็โหลดซูเปอร์ซูครับ นี่ครับหาโหลดในใน Play Store นะครับ เนี่ยเขียนว่า S U P E R Super ก็ศูนย์นี่ครับ เนี่ย อันแรกนะครับคุณไปโหลดอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับให้โหลดมานะครับ เนี่ย ให้โหลดมาเลยนะ อืม ก็สำหรับใครที่อยากที่ผมสอนเรียนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ มันไว้ด้านล่างก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ